รายการนี้เหมาะสำหรับคนอายุ 18 ปีขึ้นไปควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้มาในเกมของ Lucky Piggy นะผมหมูนำโชคเกมใหม่ในค่าย PG เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมา ดูกันเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะวันนี้พกทุนมาที่300 บาทเท่านั้นนะครับผมมาดูอัตราการจ่ายของเกมนี้กันดีกว่า ก็เหมือนทั่วๆไปครับผมแต่ว่ามันจะดีกว่าเกมอื่นยังไงนะเดี๋ยวผมจะอธิบายนะผมมันจะมี scatter ไว้ผมเกมนี้และมี Y ตัวที่จ่ายแพงที่สุดก็จะเป็นนี่นะผมเพชรนะผมนี่เลยคือมันน่าสนใจตรง scatter ครับผมบอกเลยเกมนี้ scatter Y ผมมันจะล็อกนะครับผมนี่มีการซื้อ feature ได้ด้วยเอ้ย feature ซื้อได้หรือเปล่าอ๋อมีการซื้อได้ครับผมเกมนี้ซื้อได้ scatter 4ตัวนะผม แล้วเกมนี้จะเป็น scatter Y แบบล็อกด้วยนะผมมาดูกัน มาลุ้นให้มันเข้านะผมว่าจะเข้าหรือเปล่าวันนี้ scatter ขอเริ่มที่สัก30 บาทแล้วนะผมปะ เปิดมาสวยงามอยู่อุ้ยได้เล่นครับผมมีขอวายอยู่ตรงนู้นโอ้ยสวยงามวายไปถึงด้วยคูณ3ดอกนี้1,080 บาท ไม่192เอ้ย ไม่200เอ้ยทำไมไหลง่ายจังอะ เกมใหม่นะครับผมเกมนี้เกมใหม่ล่าสุดของในค่าย PG นะผม Lucky Piggy นะ ไปลองเล่นกันได้ผมว่ามัน ค่อนข้างโหดอะเกมนี้เพราะว่ามันเป็นแบบ วายมันล็อกนะครับผม นี่นะกดไปแค่ทีเดียวนะเริ่มไปทีเดียว bet ที่30 บาทขึ้นรางวัล super mega เป็นที่เรียบร้อยเลย อะไรมันจะขนาดนั้น อย่างกับว่าจะเดินมาจากฝันน่ะ <laughs> ไปต่อขอเริ่มที่40ขอขยับไปนิดนึง เอ้ย อย่างนี้ได้ลุ้นนะเนี่ย อีกตัวเดียว เกมนี้4ตัวปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่มาแต่ยังมีโอกาสลุ้นอยู่อย่างนี้ ได้ลุ้นอยู่ ยังไงตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โหไม่มาว่ะ มายากมาเย็นเหรอมายากมาเย็นเหรอ มายากมาเย็นยังไง เฮ้ยโอ้โหยังไม่มาแต่ก็ยังลุ้นได้อยู่ <laughs> ยังมีได้ลุ้นโอ้ยห้องสุดท้ายแล้วด้วย โอ้โหไม่มาว่ะ ไม่เป็นไรครับผมได้รางวัลก้อนโตมาดอกนี้ถือว่าโอเคอยู่นะ 1,204 บาท ก็เอาเรื่องอยู่ แต่ขอ scatter ไว้หน่อยอยากเล่นอยากเล่นเดี๋ยวเล่นให้ดู อุ้ยมีวายมา 2-3 ตัวเนี่ย ขอหน่อยเถอะ จะโชว์หน่อย พูดซะดีเลยว่า scatter วายดีแต่ว่าถ้าไม่ล่วงมาให้เห็นก็ไร้ประโยชน์240 เกมนี้ซื้อเท่าไหร่ขอดูนะ อ๋อ40 บาทซื้อ 3,000 ถ้า50ก็ต้อง 4,000 ใช่ไหมโอ้ย 3,700 ขอขยับไปที่50ไปเลยแล้วกัน มา อีก2ตัวล่วงมาให้โอ้ยเดี๋ยว ล่วงมาอย่างนี้โอกาสยังมี โอกาสยังมี โอ้โหช่องสุดท้ายซะด้วย โอ้โหไม่มาให้ลุ้นอีกแล้วเหรอ สักทีเถอะ โอ้โห มายากมาเย็นเหรอฮะโอ้โห 2,000 โอ้โหไม่มาอีกแล้ว มันดูมายากเนาะ เท่าไหร่เอ่ยดอกนี้ super mega 2,847 บาทนะผม ค่อนข้างโหดแต่ว่ายังไม่ได้เล่น free scatter เลย สักทีเหอะสักทีเหอะมาเลย3ตัวเนี่ยสักที จะมาก็มาให้เห็นหน่อย โอ้โห ให้ลุ้นอยู่ได้ ลุ้นไป ลุ้นก็จ่ายด้วย สองแถวเฮ้บ โอ้ขอ scatter ไว้หน่อย สักทีสักที โอ้โหมันยากมันเย็นเหลือเกินเนาะ มันยากมันเย็นเนาะ มีแต่รางวัลก้อนโตโผล่มาเนี่ย ยังไงยังไง ให้รอบนี้เลย โอ้โห จะให้ลุ้นอะไรขนาดนั้นล่ะเพื่อน โผล่มาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเหรอเอาไป ขออีกตัวเดียวเนี่ยขอแค่ตัวเดียวเนี่ยขอเล่นโชว์หน่อย โมไว้ซะดีเลยถ้าไม่มานี่ขายหน้าเลยนะ แต่ส่วนมากเกมใหม่ในค่าย PG มันก็จะออกดีนะ มายังไม่มาเหมือนเดิมว่ะ เอ้ยมีเพจสองแถวอย่างนี้ได้ไปต่อผมได้ลุ้นอีกอ่ะก็ลุ้นไปเรื่อยๆอ่ะ ลุ้นไปเรื่อยๆดอกนี้1,500เนี่ยลุ้นไปก้อนโตมาอีกแล้วแน่นอนเลย โอ้โหมันไม่มาจริงๆว่ะแค่ตัวเดียว โอ้โห มันยากมันเย็นมันร้อนเลยโอ้มันเย็น สงสัยต้องพอแค่นี้ดีกว่าเนาะ นี่ super mega แน่นอนนะผมดอกนี้นะโอ้โห scatter ไม่มาให้เห็นว่ะ นี่แค่ scatter ยังไม่มานะนี่ยังใจโหดขนาดนี้แล้วถ้าเกิดเข้ามาจะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โหผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าไม่อยากโลภครับผมพกมาที่300เท่านั้นวันนี้ ก็มีอยู่10,000ก็โอ้โห ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะผมใครอยากดูเกมไหนอีกก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ เผื่อจะไปเล่นให้ดูนะผม โอ้โหวันนี้น้องรักสล็อตขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ